เรื่องเล่าเรื่องสั้นสนุกสนุกมาแล้วครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องสั้น เรื่อง มันคือความลับระดับครอบครัว ผมเกิดและโตมาในตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์ อยู่ในครอบครัวของข้าราชการ คุณพ่อและคุณแม่ของผมเป็นอาจารย์ สอนอยู่ในโรงเรียนของรัฐที่มีชื่อเสียงระดับจังหวัด แต่ตัวผมกลับได้เรียนโรงเรียนเอกชนซะงั้น ชีวิตภายในครอบครัวของเรา จึงเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์เข้มงวดกวดขันเหมือนอยู่ในโรงเรียน ท่านทั้งสองไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรยาเมาไม่เที่ยวเตร่ การดำเนินชีวิตจึงเป็นเสมือนการเดินบนเส้นบรรทัดที่มันตรงๆ คุณพ่อคุณแม่แต่งตัวง่ายๆ แต่เรียบร้อยสะอาด ในครอบครัวของเรา มีผมเป็นลูกชายคนโตและน้องสาว ซึ่งอยู่ในวัยรุ่นทั้งคู่ แล้วก็มีสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดตัวใหญ่ๆ เป็นที่รักของทุกคน เราเรียกมันง่ายๆว่าไอ้เต้า มันอยู่กับเราตั้งแต่ตัวมันยังเล็กๆ วันนี้เป็นบ่ายวันเสาร์ไม่มีใครอยู่ในบ้าน มีผมอยู่คนเดียวไม่มีอะไรจะทำ หลังจากนั่งดูหนังดูทีวีจนเบื่อหน่ายเต็มที่ ผมก็กลับมาเข้าห้องนอนของผม ว่าจะนอนสักงีบ พอดีนึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อวานตอนเย็นก่อนเลิกเรียน เพื่อนรักของผมให้ยืมหนังสือรวมรูปถ่ายเล่มใหม่มา มันเป็นหนังสือจากต่างประเทศ เพื่อนมันไปได้มาจากไหนก็ไม่ทราบ ผมก็เลยเอาหนังสือมานั่งดู โอ้โห แต่ละภาพในหนังสือเล่มนั้น มันชัดแจ๋ว แต่ละรูปที่ถ่ายมาสุดๆทั้งนั้น เป็นภาพถ่ายท่วงท่าออกกำลังกายต่างๆ มีท่ากายกรรมแปลกๆด้วย ในแบบชายนี่ร่างกายได้ส่วนสัก กล้ามเป็นมัดๆ ฝ่ายนางแบบหญิงก็สวยๆ ผมยาวรกรุงรังบ้างเห็นเป็นป่าละเมาะน้อยๆ บางคนก็โกนผมออกจนโล่งเตียนเกลี้ยงเกลา ผมดูภาพเหล่านี้ไปก็รู้สึกคึกคักอยากออกกำลังกาย อยากเหนื่อยเพื่อเสียน้ำเหงื่อ ตามที่นายแบบนางแบบทำท่าสาธิตไว้ในหนังสือ ผมทำการออกกำลังกายตามภาพ พลิกดูแต่ละหน้าไปเรื่อยๆอย่างเมามัน ผมมัวแต่เพลินอยู่ในโลกของผม ไม่ได้สนใจอะไรรอบตัวเลย จนกระทั่งได้ยินเสียงกระแอมไอ ผมตกใจสุดขีดเงยหน้าขึ้นมอง เห็นคุณพ่อของผมยืนอยู่ที่ประตูห้อง จ้องมองมายังที่ผมด้วยสายตาเชิงตำหนิ คุณพ่อก็เดินเข้ามาซักถามเกี่ยวกับเรื่องหนังสือ ได้มันมายังไง แล้วก็พูดร่ายยาวถึงความไม่เหมาะสมต่างๆ จนผมรู้สึกท้อ ความคึกเมื่อสักครู่กลายเป็นความหดหู่เหงาหงอย รู้สึกเหมือนเป็นคนที่ทำผิดมาอย่างมหันต์ ก่อนที่คุณพ่อจะออกจากห้องผม ท่านก็คว้าหนังสือรวมรูปถ่ายและรีบเอาไปเก็บไว้ด้วย ท่านให้เหตุผลว่าเป็นหนังสือที่ไม่เหมาะสม ผมควรจะเอาใจใส่อยู่กับตำราการเรียนเท่านั้น ผมหมดอารมณ์ ล้มตัวลงนอนหมดอาลัยตายอยาก เมื่อถึงเวลากินข้าว ผมก็ก้มหน้าก้มตากินท่าเดียว น้องสาวของผมซึ่งเป็นคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องอะไร ก็นั่งกินข้าวไปมองคนโน้นทีมองคนนี้ที คงจะแปลกใจเหมือนกันว่า ทำไมทุกคนจึงนั่งเงียบกันไปหมด ไม่มีการพูดคุยเช่นเคย เกือบเดือนต่อมา คุณพ่อและคุณแม่มีความจำเป็นต้องไปต่างจังหวัด เพื่อไปงานวันเกิดเพื่อนร่วมรุ่น บอกไว้ด้วยว่าจะต้องไปค้างคืน คงกลับมาบ้านไม่ทันในวันเดียวกัน น้องสาวผมก็ไปติวหนังสือที่บ้านเพื่อน บ้านเงียบเหงาอีกตามเคย ผมเองก็เบื่อเต็มที เพื่อนๆไม่มีใครกล้าให้ผมยืมของดี กลับมาบ้านอีกแล้ว เพราะกลัวจะโดนคุณพ่อของผมริบไปเสียอีก ผมก็เลยเดินเตร็ดเตร่ไปทั่วบ้าน เข้าห้องโน้นออกห้องนี้ ผมเดินเข้าไปในห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่เป็นแหล่งสุดท้าย ใจจริงแล้วอยากจะรู้ว่าคุณพ่อเอาหนังสือเล่มนั้น ที่ริบไปจากผมไว้ที่ไหน ผมก็เดินมองหาเสียทั่วห้อง ไม่เห็นร่องรอยอะไร มีแต่ตลับแผ่นดีวีดีวีภาพยนตร์เก่าๆทั้งไทยและเทศ ที่ผมดูแล้วดูอีกจนแทบจะจำได้ทุกเรื่อง พวกมันวางไว้อยู่อย่างเป็นระเบียบ พอดีผมเหลือบไปเห็นตลับกล่องดีวีดีอันหนึ่ง ซุกอยู่เกือบจะใต้กล่อง มีแต่ตัวกล่องใสๆไม่มีหน้าปก ข้างในมีแผ่นดีวีดีมีตัวหนังสือเขียนที่หน้าแผ่น เขียนกำกับไว้เป็นตัวเลขระบุแต่วันที่ มันเป็นเลขวันเดือนปีของปีนี้ในช่วงต้นปี ผมเอาแผ่นเข้าเครื่องเล่น คิดว่าลองดูสักหน่อยเผื่อจะมีอะไรใหม่ๆ เมื่อแผ่นดีวีดีเริ่มเล่น ภาพที่ปรากฏบนจอทีวีเป็นภาพวิดีโอแบบที่ถ่ายทำกันเอง แต่ก็ชัดเจนดีมีเสียง background ดังค่อยๆ แต่ฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงอะไร ภาพบนจอเป็นภาพของโต๊ะตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นโต๊ะตัวที่อยู่ในห้องนอนห้องนี้แหละ ผมดูอยู่สักพักก็ไม่เห็นมีภาพอื่น ก็เลยเอื้อมมือจะไปปิด ทันใดนั้นก็เหมือนกล้องวิดีโอที่วางทิ้งไว้ ถูกจับยกขึ้นมา ภาพบนจอโทรทัศน์เปลี่ยนไป เป็นภาพของคุณแม่กำลังถอดชุดทำงาน คุณแม่ไม่ได้หันมาดูกล้องเลย เริ่มต้นจากถอดเสื้อ กระโปรง พอมาถึงตอนนี้เหมือนกับนัดแนะกันไว้ คุณแม่ค่อยๆหันหน้ามาที่กล้อง พร้อมกับส่งยิ้มหวานๆให้ ดูท่าทางแล้วคุณแม่คงจะตื่นเต้นไม่น้อย ผมมองภาพนั้นอย่างตาค้าง ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เห็นภาพเช่นนี้ ผมเชื่อว่าคนถ่ายวิดีโอคงจะเป็นคุณพ่อ เพราะเห็นคุณแม่ไม่แสดงกริยากระดากอายหรือสะทกสะท้านใดๆ การแสดงของคุณแม่ดำเนินไปอย่างราบเรียบไม่เคอะเขิน ผมมีความรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังดูการแสดงหนังหรือละครโทรทัศน์ ความจริงคุณแม่ก็ไม่ได้ละเลย ที่จะดูแลรูปทรงของตัวเอง ในวัยที่มีลูกโตๆกันแล้วตั้งสองคน รูปทรงและหุ่นยังดูแป๊ะๆอยู่เลย พอมาถึงตอนนี้ คุณแม่ก็ค่อยๆหมุนตัวเพื่อให้กล้องได้จับภาพด้านหลัง ขณะนั้นเองภาพในทีวีก็มีเสียงดังกุกกักกุกกัก คล้ายๆกับมีใครมาทำอะไร อยู่ที่หน้าประตูห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ ภาพวิดีโอถ่ายให้เห็นคุณแม่เดินไปที่ประตูห้องช้าๆ กล้องก็แพนตามคุณแม่ไป คุณแม่เดินไปแอบอยู่หลังประตู แล้วค่อยๆเปิดประตูออก เห็นภาพไอ้เต้าหมาใหญ่ประจำบ้าน ยืนกระดิกหางมองหน้าคุณแม่ทีมองมาทางกล้องวิดีโอที คุณแม่โผล่ศีรษะออกมานอกประตูมองซ้ายมองขวา แล้วก็เอื้อมมือดึงปลอกคอไอ้เต้าเข้ามาในห้อง มันก็เดินเข้ามาอย่างง่ายดาย คุณแม่ปิดประตูห้องตามเดิม ใช้มือลูบหัวและลูบตัวไอ้เต้าอย่างเอ็นดู แล้วคุณแม่ก็เดินมานั่งลงบนเก้าอี้หน้าโต๊ะแต่งตัว ไอ้เต้าก็เดินตามคุณแม่มา แล้วมันก็ทรุดตัวนั่งลงกับพื้น คุณแม่เรียกชื่อไอ้เต้าเบาๆ มันก็ลุกขึ้นเดินเข้าไปหาคุณแม่ คุณแม่เอามือลูบหัวมัน ไอ้เต้าก็เอาลิ้นเลียมือคุณแม่ กล้องวิดีโอก็จับภาพนั้นนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ภาพและเสียงที่ปรากฏบนจอทีวีชัดเจน ผมเพลินอยู่กับภาพนั้นไม่ได้สนใจกับสิ่งรอบตัวเลย จนกระทั่งได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเบาๆ พี่ทำอะไรนะ ผมสะดุ้งตัวหันไปมอง เห็นน้องสาวเข้ามายืนอยู่ข้างๆตัวผม มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ตาของเธอก็จับจ้องภาพบนจอทีวีเขม็ง อุ๊ย นั่นคุณแม่นี่ ผมกับน้องสาวต่างก็หันมาสบตากัน ผมยกมือป้องปากทำท่าจุจุ ประมาณว่ารู้แล้วเงียบไว้ มันเป็นสิ่งที่เราทั้งสองไม่เคยเห็นมาก่อน ผมมองดูเวลาที่เหลือบนเครื่องเล่น มันยังเหลืออยู่อีกมากกว่าวิดีโอนี้จะจบ ผมเลยเอามือจะไปกดปิดมัน เพื่อจะได้มาดูคนเดียวในวันหลัง น้องสาวผมก็ทำหน้าสงสัยปนไม่พอใจ เหมือนอยากจะดูต่อให้มันจบ ผมเห็นอย่างนี้เลยลังเลอยู่นิดหนึ่ง แล้วตัดใจปิดเครื่องเล่นปิดทีวีและพูดขึ้นว่า บ่ายมากแล้วพี่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย น้องเพิ่งมาจากข้างนอก คงหิวมากเหมือนพี่ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่รอคำตอบจากน้องสาว ผมดึงแขนน้องเบาๆให้ลุกขึ้นยืน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราค่อยมาดูกันต่อ เรามีเวลาอีกเยอะกว่าพ่อแม่จะกลับ น้องสาวผมก็ดูจะเชื่อฟังผมเป็นอย่างดี ที่โต๊ะกินข้าว น้องสาวเอ่ยขึ้นมา ไม่น่าเชื่อเลยนะพี่คุณพ่อคุณแม่เราเข้มงวดกวดขันอย่างกะอะไรดี เออ นี่รู้อะไรไหมทำไมพี่ถึงได้ไปเจอวิดีโอนี้เข้า น้องสาวส่ายหน้ายิ้มยิ้ม น้องคงไม่รู้สินะว่า คุณพ่อริบหนังสือของพี่ที่เพื่อนให้ยืมมาดูไปเก็บไว้ เมื่อเช้าพี่ตั้งใจจะไปหาไอ้หนังสือเล่มนั้นน่ะ ถึงไปเจอวิดีโอนั่นเข้า แล้วพี่หาหนังสือเจอหรือยัง ยังเลย เจอวิดีโอเข้าก่อน ก็เลยเปิดดูจนน้องมาเห็นนั่นแหละ ฟ้าเริ่มมืดหัวค่ำหน่อยๆ ผมเดินตรวจตรารอบบริเวณบ้าน ปิดบ้านปิดประตูปิดหน้าต่างเรียบร้อย แล้วก็ปิดไฟชั้นล่าง เดินจูงมือน้องไปยังที่ห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ ทำตามที่สัญญาไว้ว่า หลังจากกินข้าวแล้วจะมาดูวิดีโอกันต่อ และเมื่อดูจบก็เกือบเกือบสามทุ่ม ใช้เวลานานสมควรกับการดู เราสองคนช่วยกันเก็บข้าวเก็บของเข้าที่เดิมอย่างเรียบร้อย อย่าให้คุณพ่อคุณแม่สงสัยได้ว่าเรามายุ่งกับของของท่าน พรุ่งนี้คุณพ่อคุณแม่ก็กลับมาแล้ว น่าจะมาถึงตอนบ่ายๆนั่นแหละ หลังจากสองพี่น้องช่วยกันดูแลจัดการให้ทุกอย่างเข้าที่เหมือนเดิมแล้ว ต่างก็เข้านอน ไม่ต้องสงสัยกันหรอกคุณผู้ชม ว่าในวิดีโอที่สองคนพี่น้องนั้นดู มันมีอะไร เพราะมันคือ ความลับระดับครอบครัว ที่คนนอกอย่างเราๆท่านๆ ไม่สามารถล่วงรู้ได้ไงล่ะ จบแล้วครับผม ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอขอบคุณที่รับฟังรับชมกัน สวัสดี